ผมกลัวอยู่เรื่องเดียวเวลากลับบ้านมาเจอลูกเมีย เรียกได้ว่าต้องชื่นชมคุณตันจริงๆครับ เสร็จตามเวลาที่เคยบอกไว้สำหรับโรงพยาบาลสนาม ตันภาสกรนที ตั้งเป้าหมายสร้างศูนย์พักคอยผู้ป่วย รอเตียงฉุกเฉิน 146 เตียง โดยนำอาคารเวดดิ้งพลาซ่าซึ่งเป็นอาคารเก่าของตัวเองมารีโนเวทและตั้งเป้าหมายว่าจะทำให้เสร็จภายใน 1 สิงหาคม ล่าสุดตันภาสกรนทีได้เปิดเผยภาพคู่ของศูนย์พักคอย ที่ทำแล้วเสร็จพร้อมระบุว่าความในใจของผมในการทำศูนย์พักคอย 18 วันที่ผ่านมา หลังกินข้าวเช้ากับครอบครัวผมจะออกจากบ้านไปทำงานรวมกับช่าง 150 กว่าชีวิต เพื่อทำศูนย์พักคอยเล็กๆที่รับผู้ป่วยโควิด -19 ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ปกติผมเจอใครจะบอกทุกคน อย่าออกจากบ้านเด็ดขาดแม้จะออกไปแค่ 5 นาที อาจจะนำโควิด -19 กลับมาสู่ครอบครัวได้ และนำความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่มาสู่คนที่เรารัก 18 วันที่ผ่านมาทุกๆวันหลังเลิกงานกลับบ้านผมจะอาบน้ำกินข้าวและรีบเข้าห้องส่วนตัวทันที ผมไม่กล้ากอดลูกเมียเหมือนเคย กลัวว่าเราจะเอาโควิด -19 ไปติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสาวคนเล็กที่อายุยังไม่ถึง 18 ซึ่งไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือการเอาเชื้อไปติดคนที่บ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไกลๆลูกสาวคนเล็กของผม คุณอิงและลูกๆสนับสนุนผมทุกครั้งที่ผมไปทำประโยชน์เพื่อสังคม แต่ครั้งนี้เขาเตือนผมว่าต้องระวังตัวมากๆในทุกวัน หากโชคร้ายที่บ้านเรามีใครติดเชื้อ ขอให้ผมทำใจไว้เลยและอย่าร้องไห้ หากผมโชคไม่ดีผมก็ภูมิใจและไม่คาใจ เพราะครั้งหนึ่งเมื่อประเทศไทยมีพิบัติโควิด ผมได้ออกจากบ้านไปทำประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพื่อสังคม ผมขอแค่เพียงให้ลูกเมียผมปลอดภัยก็พอ